โดยเฉพาะตัวของเบนโตะกับเจเล่
ครับ อาใช่
นะที่เวียดนามเองก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตนะฮะแต่ก็ดูจาก ลายผลิตที่เวียดนามเอง
อือฮึ
ปัจจุบันนะฮะก็ยังไม่ได้รันอย่างเต็มรูปแบบหมายถึงว่าไม่ได้รันจนเต็มกำลัง
อา ครับ
คือยังมี ความสามารถในการที่จะขยายกำลังการผลิตได้เพิ่มเติมอีก
อืม
นะทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเจาะตลาด
อา
นะที่ดูจากแผนงานในช่วงปีหน้าก็น่าจะมีการรุก
อือฮึ
เข้าตลาดเวียดนามอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นผลทำให้ต้องเกิดการเพิ่มกำลังการผลิต ก็น่าสนใจนะในเชิงของราคาหุ้นเองต้องยอมรับนะฮะว่าปรับตัวลงมาลึกมากๆปัจจุบันนี้อยู่ที่หกบาทแปดสิบห้าสตางค์
อื้อฮือ ลึกจริงๆ อา
เทียบกับเมื่อช่วงถ้าย้อนหลังกลับไปสักสิบสองเดือน
อือฮึ
ยี่สิบสี่เดือน
อา
นะฮะเวลาพูดถึงศรีนานาพรนี่ราคาหุ้นคือยี่สิบบาทนะ
ครับ เออ ใช่ ยี่สิบ นะยี่สิบ
ยี่สิบบาทแล้วก็มากกว่ายี่สิบด้วย
อาใช่
นะปัจจุบันนี้มันลงมาลึกลึกมากๆเลยนี่นะฮะ
อือฮึ
ขณะเดียวกันถ้าไปดูการประเมินของนักวิเคราะห์ขณะนี้เนี่ยมีอยู่เจ็ดบริษัทหลักทรัพย์นะฮะที่มีการจัดทำประมาณการ แล้วก็มีการประเมินมูลค่าทางพื้นฐาน ของทางศรีนานาพรเนี่ยหรือว่า SNNP ราคาเป้าหมายสูงสุดที่เห็นตอนนี้คือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะพี่สุภชัย
ครับ
สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยนะฮะเอ่อเป็นทางในส่วนของ Financier Cyrus นะฮะหรือว่า เอฟ เอส เอส ไอ เอ
ครับ
นะที่ให้ไว้ส่วนราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบสาม สตางค์ด้วยกัน
อืม
เจ็ดโบรกเกอร์นี่คำแนะนำนะฮะ เอ่อมี Trading Buy
อือฮึ
หนึ่ง มีซื้อหนึ่งนะฮะมีถือสี่
ครับ
แล้วก็มีขายหนึ่ง
อืม
อ่ะก็ดูการประเมินถือว่าค่อนข้างจะก็อยู่กลางๆ
อือฮึ
นะฮะแต่จากราคาเป้าหมายสูงสุดที่ให้ไว้เนี่ย
ครับ
เทียบเคียงกับราคาหุ้นในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีอัพไซด์เหลือเพียบเลยนะกรณีของศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งหรือว่า SNNP คุณวิโรจน์วชิระเดชกุลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานธุรกิจในประเทศของ SNNP ก็เปิดเผยถึงเป้าหมายนะครับการดำเนินกิจการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยระบุว่าบริษัทจะมีรายได้จากการขายนะฮะโดยรวมเนี่ยเติบโตประมาณ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นผลมาจากตลาดในประเทศไทยนะฮะที่ มีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นและปัจจุบันนั้นคิดเป็นสัดส่วนรายได้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมด ขณะที่ตลาดต่างประเทศที่มีสัดส่วนรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูจากสถานการณ์เนี่ยก็ประเมินว่าจะทรงตัวจากปีก่อน ขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทจะมุ่งเน้นสร้างการตลาดในประเทศเวียดนามเพิ่มขึ้น โดยคาดว่าจะกลับมาเติบโตนะครับได้ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนแตะระดับ ห้าร้อย ล้านบาทเหมือนกับในอดีตที่เคยทำได้ ซึ่งการเติบโตในปีหน้าเนี่ยก็จะเน้นการขับเคลื่อนผ่านการโฟกัสแบรนด์หลักนะฮะด้วยการสร้างการรับรู้ในตราสินค้า แบรนด์เจเล่และแบรนด์เบนโตะเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการบริโภคให้มากขึ้นและเพิ่มความถี่ในการบริโภค นอกจากนี้ก็จะมุ่งเน้นกิจกรรมหลักของแบรนด์โดยจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่คือเจเล่เจลลี่โซดา ที่จะเริ่มทำการตลาดในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ก็คือกลุ่ม Gen Z นะฮะหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาวัยเริ่มทำงาน โดยในปีหน้าเองจะมีการใช้งบการตลาดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมโดยจะมีการบริหารจัดการงบพรีเซนเตอร์ให้เหมาะสมมากขึ้น ยกตัวอย่างนะฮะการดึงงบมาใช้ทำการตลาดแบรนด์หลัก ให้เกิดการสร้างการรับรู้แบรนด์เป็นระยะเวลาที่นานขึ้น แล้วก็จะคงพรีเซนเตอร์หลักเอาไว้สองคนก็คือคุณหลิงสิริลักษณ์
ครับ
และคุณออมกรณพัฒน์ อีกทั้งแบรนด์เบนโตเองก็ยังเตรียมที่จะวางแผนจัดกิจกรรมการตลาดร่วมกับพันธมิตรระดับโลกโดยเบื้องต้นจะเห็นความชัดเจนนะฮะในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของตลาดต่างประเทศในปีหน้านะครับบริษัทก็จะมุ่งเน้นการสร้างการเติบโตในประเทศเวียดนามเป็นหลักเลยนะครับหลังจากที่ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเริ่มมี Stock น้อยลงนะครับแล้วก็มีการหมุนเวียนของสินค้าได้เร็วขึ้นก็ทำให้เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับแนวโน้มของผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คาดว่าจะเติบโตกว่าไตรมาสสามที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าเป็นฤดูแห่งการขายนะครับทั้งในและต่างประเทศแล้วก็จะมีการปรับตัวลดลงนะเมื่อเทียบกับตัวว่าไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะครับเนื่องจากว่าตลาดโดยรวมอาจจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักและก็น้ำท่วมภาคใต้ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับก็ส่งผลให้ยอดขายในฝั่งของภาคใต้เนี่ยอาจจะลดลงนะครับดังนั้นนะครับก็ส่งผลให้ภาพรวมปี สองพันสิบแปด รายได้รวมนะครับก็น่าจะทรงตัวเท่ากับปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีรายได้รวมอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทซึ่งเก้าเดือนแรกเนี่ยก็มีรายได้จากการขายรวมไปแล้วนะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทด้วยกันนะครับถ้าดูจากเบื้องต้นก็ทิศทางปีหน้าเนี่ยก็อาจจะมีการเติบโตแต่ปีนี้ก็อาจจะมีเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ก็อาจจะทำให้ ก็เรียกว่ายอดขายในกลุ่มของโซนภาคใต้เนี่ยอาจจะหายไปบ้างในช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้อยู่นะครับ
ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแบรนด์สินค้าของศรีนานาพรเนี่ยนะฮะก็เป็นที่รู้จักนะ
ครับ อืม
อย่างกว้างขวางในประเทศเวียดนามนะฮะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ครับ
โดยเฉพาะตัวของเบนโตะกับเจเล่
ครับ อ่าใช่ครับ
นะที่เวียดนามเองก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตนะฮะแต่ก็ดูจาก ลายผลิตที่เวียดนามเอง
อืม
ปัจจุบันนะฮะก็ยังไม่ได้รันอย่างเต็มรูปแบบหมายถึงว่าไม่ได้รันจนเต็มกำลัง
อ่า ครับ
คือยังมี ความสามารถในการที่จะขยายกำลังการผลิตได้เพิ่มเติมอีก
อืม
นะทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเจาะตลาด
อ่า
นะที่ดูจากแผนงานในช่วงปีหน้าก็น่าจะมีการรุก
อืม
เข้าตลาดเวียดนามอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นผลทำให้ต้องเกิดการเพิ่มกำลังการผลิต ก็น่าสนใจนะในเชิงของราคาหุ้นเองต้องยอมรับนะฮะว่าปรับตัวลงมาลึกมากๆปัจจุบันนี้อยู่ที่หกบาทแปดสิบห้าสตางค์
อืมลึกจริง อ่า
เทียบกับเมื่อช่วงถ้าย้อนหลังกลับไปสักสิบสองเดือน
อืม
ยี่สิบสี่เดือน
อ่า
นะฮะเวลาพูดถึงศรีนานาพรนี่ราคาหุ้นคือยี่สิบบาทนะ
ครับ <laughs> ใช่ยี่สิบนะยี่สิบ
ยี่สิบบาทแล้วก็มากกว่ายี่สิบด้วย
อ่าใช่
นะปัจจุบันนี้มันลงมาลึกลึกมากๆเลยนี่นะฮะ
อือหือ
ขณะเดียวกันถ้าไปดูการประเมินของนักวิเคราะห์ขณะนี้เนี่ยมีอยู่เจ็ดบริษัทหลักทรัพย์นะฮะที่มีการจัดทำประมาณการ แล้วก็มีการประเมินมูลค่าทางพื้นฐาน ของทางศรีนานาพรเนี่ยหรือว่า SNNP ราคาเป้าหมายสูงสุดที่เห็นตอนนี้คือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะพี่สุภชัย
ครับ
สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยนะฮะเอ่อเป็นทางในส่วนของ Financier Cyrus นะฮะหรือว่า เอฟ เอส เอส ไอ เอ
ครับ
นะที่ให้ไว้ส่วนราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบสาม สตางค์ด้วยกัน
อืม
เจ็ดโบรกเกอร์นี่คำแนะนำนะฮะ เอ่อมี Trading Buy
อือหือ
หนึ่ง มีซื้อหนึ่งนะฮะมีถือสี่
ครับ
แล้วก็มีขายหนึ่ง
อืม
อ่ะก็ดูการประเมินถือว่าค่อนข้างจะก็อยู่กลางๆนะฮะแต่จากราคาเป้าหมายสูงสุดที่ให้ไว้เนี่ยเทียบเคียงกับราคาหุ้นในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีอัพไซด์เหลือเพียบเลยนะ
อืม ครับ <laughs> เหลือเพียบเลยนะฮะโอ้
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ใช่นะฮะตอนนี้อยู่ที่แค่หกบาทแปดสิบห้าเท่านั้นเองสำหรับราคาหุ้น SNNP นะครับ